ระยะทางนั้นพิสูจน์ฝีเท้าม้า กาลเวลานั้นพิสูจน์ที่ปลายผล ทุ่มเทงานครึ่งชีวิต อุทิศตน บังเกิดผล ประจักษ์แจ้งแก่สายตา ขออำนาจคุณพระศรีที่ศักดิ์สิทธิ์ เนรมิตพรประเสริฐที่ใฝ่หา บันดาลสุข นิรทุกข์อยู่ทุกครา สุขกายา อายุมั่นขวัญยืนเอ่ย
นางบัวคำ บุญมี เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 2537 ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ณ โรงเรียนบ้านอีเม็ง จังหวัดร้อยเอ็ด ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านกงประชานุกูล รวมอายุราชการ 29 ปี
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมาสวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการและได้ทำภาระหน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทยสารประโยชน์ของชาติและปวงประชาเหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
สู้ๆค่ะครูไทยสู้ๆนะคะ